รถเมล์วิ่งสะเทือนบกสะเทือนรางรถไฟ ขายของมือสองแพงกว่ามือหนึ่งด้วยการเพิ่ม value สินค้า ดราม่าร้อน คลิปทหารรักษาพระองค์อังกฤษเดินชนเด็กล้มเดินข้ามหน้าตาเฉย การประชุมสุดยอดประชาธิปไตยเป็นเพียงเวทีปลุกกระแสสงครามเย็น กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บเข้าสู่วงโคจร เริ่มปฏิบัติการย้อนเวลา สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโลก IT ในรายการข่าวด่วนเหตุการณ์เวลาประมาณตี 5วันนี้เป็นวันจันทร์แรกของปีนะฮะ 3 มกราคม 2565 แต่ก็ยังมีข่าวสาร IT มาให้อัปเดต ต่อเนื่องจากปีที่แล้วกันนั่นเองนะฮะ วันนี้เนี่ยขอเริ่มกันที่เรื่องของประเด็นของ Meta ก่อนเลยนะฮะ หลังจากที่เปลี่ยนชื่อเป็น Meta ได้ไม่กี่เดือนเนี่ยนะฮะก็ดูเหมือนว่า มันจะไม่ได้จบง่ายๆนะฮะ มันก็มีเรื่องตามมาอีกนะฮะ อย่างล่าสุดเนี่ยก็คือว่า Facebook หรือว่า Meta เนี่ยนะฮะยอมที่จะจ่ายเงิน 60 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 2,000 ล้านบาทเนี่ยนะฮะให้กับธนาคารแห่งหนึ่งในเซาท์ดาโคตานะฮะที่ชื่อว่า Meta Financial Group เพื่อใช้สิทธิ์สำหรับชื่อ Meta ให้ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองนะฮะเพื่อเป็นการต่อยอด ความที่อยากจะทำโลก Metaverse นั่นเองนะฮะซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นอนาคตของโลกอินเทอร์เน็ตนะฮะ ซึ่งตัวของ Meta Financial Group นั้นนะฮะเป็นบริษัทการเงินระดับภูมิภาคนะฮะที่นำเสนอผลิตภัณฑ์นะฮะทางการเงินผ่านชื่อ Meta Bank นะฮะอาทิเช่นเงินฝากออมทรัพย์ สินเชื่อบัตรเครดิตการปล่อยกู้เชิงพาณิชย์นะฮะซึ่งก็มี partner หลายส่วนนะฮะเช่นหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็บริษัทฟินเทคนะฮะเพื่อให้บริการด้านธนาคารอีกด้วยนะฮะ ทางโฆษกของ Meta Platforms นะฮะหรือว่า Facebook เนี่ยนะฮะก็ยืนยันว่าบริษัทเนี่ยได้ทำการหารือกับ Meta Financial ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อ Facebook เป็น Meta เสียอีกนะฮะและตามเอกสารยื่นเข้าซื้อ Meta Financial Group เนี่ยนะฮะก็จะมีเวลา 1 ปีนะฮะในการที่จะลบชื่อ Meta นะฮะออกจากชื่อแล้วก็แบรนด์สินค้าทั้งหมดหมายถึงว่าก็ยังมีเวลาอีก 1 ปีนะฮะที่จะให้ตัวของธนาคาร Meta Financial Group เนี่ยนะฮะลบชื่อคำว่า Meta ออกนั่นเองนะฮะ ข่าวนี้นี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวเศร้าสำหรับหลายๆคนนะฮะที่ดูรายการย้อนหลังดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มี รายการต่างๆนะฮะใน LINETV นั่นเองนะฮะซึ่ง LINETV เนี่ยเขาก็ให้บริการมาตั้งแต่ปี 2557 นะฮะก็นานพอสมควรนะฮะซึ่งก็ชูจุดขายความเป็น OTT นะฮะเปิดให้รับชมคอนเทนต์ต่างๆนะฮะได้ฟรีเลยนะฮะผ่านแอปแล้วก็เว็บนั่นเองนะฮะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายการ rerun นะฮะจากช่องทีวี จากนั้นเนี่ยนะฮะก็มีการขยายไปสู่ LINETV Originals นะฮะที่สามารถรับชมได้ที่นี่ที่เดียวนะฮะ ซึ่งหลายๆคอนเทนต์เนี่ยก็สร้างกระแสในหมู่ผู้ชมไปทั่วบ้านทั่วเมืองนะฮะล่าสุดนะฮะทาง LINE TV เนี่ยนะฮะก็ได้ออกมาโพสต์ใน Facebook นะฮะ ว่าLINE TV ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะจะให้บริการถึง 31 ธันวาคม 2564 นั่นเองนะฮะก็ เป็นแต่ก็ไม่ได้แจ้งนะฮะว่าสาเหตุการปิดตัวในครั้งนี้เนี่ยมาจากอะไรนะฮะแต่ก็คาดว่าสาเหตุหลักเนี่ยน่าจะเป็นการแข่งขันที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นนะฮะโดยเฉพาะการมาของน้องใหม่จากทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะฮะจนไปถึงบริการสตรีมมิ่งแบบเสียเงินรายเดือนที่แย่งเวลารับชมของคนดูไปอะไรอย่างนี้นั่นเองนะฮะก็ถ้าพูดแบบง่ายๆก็คืออาจจะเป็นการที่ว่าคนเนี่ยไปเสียเงินเขาก็ต้องรีบดูอ่ะไม่งั้นจะไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ทำให้แย่งจำนวนคนดูอ่ะจาก LINE TV ที่ดูฟรีดูเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไปนะฮะก็อันนี้ก็น่าจะเป็นข่าวเศร้าสำหรับหลายๆคนเลยนะฮะที่ตอนนี้ก็ไม่มี LINE TV ให้ดูกันอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะช่วงหน้าเรามาติดตามข่าวสารอื่นๆกันต่อ สนับสนุนรายการโดย YouTube ช่อง Minenine อัปเดตข่าวในวงการเทคโนโลยี ไม่พลาดทุกประเด็นสำคัญ ทันข่าว IT ล้ำๆ ติดตามได้ในรายการโลก IT ออกอากาศช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 4 นาฬิกาและรายการทันโลก IT สุดสัปดาห์ออกอากาศช่วงเสาร์อาทิตย์เวลา 5 นาฬิกา ติดตามได้ทาง YouTube ช่องทันโลก IT ท่องเที่ยวกับบรรยากาศสวยงาม รีวิวเจาะลึกประสบการณ์จริง ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน YouTube ช่อง Minenine Life บันเทิง สาระ รวมกันในรายการสาระยามเช้าที่จะนำเกม Minecraft มาบวกกับความบันเทิง หาอะไรมากันโตเอ้ย creeper และใส่สาระเข้าไป ขุดเหมืองใน Biome Mountain เราจะมีโอกาสเจอ Emerald
Emerald
ทุกวันจันทร์เวลา 6 โมงเช้า
สนับสนุนรายการโดย YouTube ช่อง Minenine
JackDorsey ลาออกจาก Twitter หันไปโฟกัสบิตคอยน์แทน นิตยสาร Time ยก ElonMusk ขึ้นเป็นบุคคลแห่งปี 2021 Microsoft มอบส่วนลด Microsoft 365 50% สำหรับผู้ใช้โปรแกรมเถื่อน Zoom ยอดตกกว่า 3.3 ล้านล้านบาทเมื่อเทียบกับจุดสูงสุดในปีที่แล้วเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ดีขึ้น แหมช่วงที่แล้วนี่ก็ดูจะมีแต่ข่าวเครียดๆต้อนรับปีใหม่กันเลยทีเดียวนะฮะมาในช่วงนี้เราไปดูกันที่ข่าวนวัตกรรมใหม่ๆกันดีกว่าต้อนรับปีใหม่นะฮะปีใหม่ก็ต้องมากับสิ่งใหม่นะฮะ เป็นคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมจะกล้าหรือไม่ฮะถ้าว่าทีวีเนี่ยมันสามารถผลิตรสชาติออกมาได้คุณผู้ชมยังกล้าเลียทีวีอยู่หรือเปล่านะฮะ สืบเนื่องจากชาวญี่ปุ่นนะฮะคิดค้นทีวีที่สามารถใช้ลิ้นเลียได้นะฮะโดยใช้เทคโนโลยีเลียนแบบรสชาติอาหารนะฮะ ศาสตราจารย์มิยาชิตะร่วมกับนักศึกษากว่า 30 คนนะฮะสร้างโปรเจกต์ที่เรียกว่า TastetheTV โดยสามารถรังสรรค์รสชาตินะฮะที่หลากหลายผลิตรสชาติอาหารเนี่ยนะฮะออกผ่านหน้าจอนะฮะโดยทีวีตัวต้นแบบของเขานั้นนะฮะพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่เมื่อปี 20 แล้วนะฮะต้นทุนการผลิตอยู่ที่ราวๆ 100,000 เยนหรือประมาณ 29,400 บาท โปรเจกต์ TastetheTV ใช้ถังเก็บรส 10 แบบหมุนนะฮะที่พ่นผสมกันเนี่ยนะเพื่อสร้างรสชาติอาหารโดยเฉพาะนะฮะและจากนั้นเนี่ยตัวอย่างรสชาติเนี่ยก็จะกลิ้งลงไปบนแผ่นฟิล์มฮะที่ถูกสุขอนามัยบนทีวีนั่นเองนะฮะเพื่อให้ผู้ชมเนี่ยสามารถลิ้มลองได้นะฮะซึ่งสามารถทำได้มากถึง 20 รสชาติเลย โฮเมอิเมียชิตะศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัยเมจิกล่าวว่าในยุคโควิด -19 เนี่ยนะฮะเทคโนโลยีประเภทนี้นะฮะสามารถที่จะปรับปรุงวิธีที่ผู้คนเชื่อมต่อแล้วก็โต้ตอบกับโลกภายนอกได้นั่นเองนะฮะโดยที่เป้าหมายก็คือการที่ให้ผู้คนเนี่ยสามารถที่จะรับประสบการณ์บางอย่างเช่นการรับประทานอาหารที่ร้านอาหารที่อยู่อีกฟากหนึ่งของโลกแม้ในขณะที่ตัวเนี่ยนะฮะอยู่ที่บ้านอ่ะก็เป็นเรื่องที่ ก็แปลกใหม่ดีนะฮะที่ว่าตอนนี้นี่ทีวีไม่ได้มีไว้แค่ดูแล้วนะฮะสามารถที่จะลิ้มรสอาหารได้นะฮะต่อไปนี้อนาคตไม่แน่นะฮะเราอาจจะกินอาหารจากฝรั่งเศสนะฮะแต่กินที่บ้านเราผ่านทีวีนะฮะเลียทีวีเอาอะไรอย่างนี้นะอ่ะก็เป็นเทคโนโลยีเชื่อมโลกก็แล้วกันนะฮะ เมื่อกี้พูดถึงทีวีเลียได้ฮะ ไปดูกันที่รถเมล์เปลี่ยนได้ดีกว่าอ่ะเปลี่ยนอะไรนะฮะก็ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะฮะ ASA Seaside Railway Corp นะฮะผู้ให้บริการรถไฟในจังหวัดโทคุชิมะในญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะประกาศนำ DMV หรือว่า Dual Mode Vehicle นะฮะเป็นรถเมล์ไฮบริดนะฮะที่วิ่งบนรางรถไฟได้นะฮะมาให้บริการประชาชนนะฮะเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมาก็คือวันคริสต์มาสนั่นเองนะฮะหลังจากที่กระทรวงที่ดินโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมขนส่งและการท่องเที่ยวได้ตรวจสอบความปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว DMV หรือว่ารถเมล์ไฮบริดเนี่ยนะฮะใช้พลังงานจากน้ำมันดีเซลนะฮะ และเสริมเข้ามานะฮะก็คือมีการเพิ่มชุดล้อพิเศษไว้ด้านล่างนะฮะเพื่อสลับใช้งานกับล้อยางนะฮะที่ใช้วิ่งบนถนนทั่วไปเนี่ยพอเปลี่ยนมาขับบนรางรถไฟก็สามารถใช้ล้อพิเศษนี้ได้นะฮะโดยเวลาการสลับโหมดเนี่ยนะก็ใช้เวลาเพียงแค่15 วินาทีเท่านั้นเองนะฮะนอกจากจะสะดวกแล้วในแง่ของการบำรุงรักษานั้นนะฮะก็ดูแลง่ายด้วยนะฮะค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ถูกกว่าหัวรถจักรทั่วไปด้วยนะฮะรวมถึงสามารถนำมาใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินตอนที่ถนนถูกตัดขาดจากอุบัติเหตุหรือภัยธรรมชาติได้นะฮะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะฮะหวังว่ารถเมล์ไฮบริดคันนี้นะฮะจะเป็นจุดขายด้านการท่องเที่ยวซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดให้ฟื้นฟูขึ้นด้วย อ่ะเป็นไงฮะ <laughs> รถเมล์ที่สามารถที่จะขับบนถนนได้และยังสามารถที่จะวิ่งบนรางรถไฟได้ด้วยอ่ะก็เป็นนวัตกรรมล้ำๆจากญี่ปุ่นนะฮะทั้งทีวีเลียได้แล้วก็รถเมล์ที่เป็นสามารถสลับโหมดได้นั่นเองนะฮะก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะฮะไม่แน่นะฮะในประเทศไทยอาจจะได้เห็นในอนาคต หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราต้องรอติดตามกันต่อไปนั่นเองนะฮะอ่ะก็ทั้งหมดนี้ก็คือรายการโลก IT ในวันนี้นั่นเองนะฮะกลับมาพบกับรายการโลก IT ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะฮะส่วนภาพปิดท้ายนะฮะเราลากันไปด้วยภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะเป็นรถเมล์ไฮบริดเนี่ยนะฮะรถเมล์ที่สามารถเปลี่ยนได้เนี่ยนะฮะเราลากันไปด้วยภาพนี้อีกสักครู่พบกันนะฮะกับช่วงที่ 3 ของรายการข่าวด่วนทันเหตุการณ์มาติดตามข่าวในประเทศกันนะฮะสำหรับวันนี้รายการโลก IT ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ